สวัสดีครับนะครับ อันนี้ครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอสวัสดี นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสมาชิกนะครับทุกทุกท่านนะครับผมที่ กำลังติดตามนะครับผมรับชมนะครับผมการ รีวิวสินค้านะครับผมมือหนึ่งมือสองนะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียว จากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็สวัสดีช่วงเช้าๆนะครับผมของ อ่าวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นสินค้าเพิ่งเข้าใหม่นะครับเป็นสินค้าประเภทของ Power Amp มือสองนะครับผมสภาพดีนะครับก่อนอื่นก่อนการติดตามรับชมนะครับผมฝากสมาชิกนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับทางเพจคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับรับซื้อ แยกชิ้นนะครับรับซื้อแบบเหมายกชุดนะครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมมาทาง ไลน์ได้นะครับแอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับส่งรูปภาพส่งรายละเอียดในส่วนของตัวสินค้าในส่วนของราคาที่นะครับสมาชิกที่จะขายมาได้เลยนะครับ ช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวขอบคุณทุกๆท่านนะครับเรายินดีเป็นสื่อกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นในการขายสินค้ามือสองหรือว่าจะเป็นในส่วนของการนะครับปรึกษานะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่เราในการเล่นเครื่องเสียงใหม่นะครับมีอะไรข้อสงสัยยังไงนะครับสามารถโทรมาสอบถามนะครับเราก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับผมสำหรับสมาชิกทุกท่านนะครับ อ่ะนะครับเข้าเรื่องเข้าราวนะครับผมวันนี้มี Power Amp มือสองสภาพดีสภาพสวยนะครับผมมาฝากให้กับสมาชิกเราเป็นตัวเลือกนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น Power Amp จากค่าย เอ็น พี อี นะครับหลายท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเพราะว่าค่ายนี้อยู่คู่คนไทยมากันอย่างยาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งต่างๆนะครับ mix cross นะครับ อี คิว นะครับจุดเด่นๆเลยนะครับก็คือในส่วนของ Power Amp นะครับซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตที่ติดตลาดกันมาก นะครับถึงจะเป็นรุ่นที่ออกมานาน นะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็น รุ่นที่มีสมาชิกเราหลายๆท่านนะครับหรือว่ากลุ่มเครื่องเสียงกลางแจ้งใหญ่ๆนี่นะครับใช้กัน นะครับรองรับงานไม่ว่าจะเป็นงานดนตรีสดนะครับผมงานคาราโอเกะอิเล็กโทรนต่างๆได้หมด นะครับ ตัวนี้ นะครับผมสี่โอห์มนี่ น่าจะอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับอ่าสี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับผมสองโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผมแปดโอห์มนี่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับแต่ตัวนี้เป็นวัตต์ อาร์ เอส นี่ซึ่งเป็น วัตต์เต็มนะครับได้กำลังวัตต์เต็มแน่นอน นะครับผมขับเบสสิบแปดนิ้วนะครับใช้แน่นละสองดอกนะครับโครงปั๊มโครงหล่อ นะครับกำลังวัตต์ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์ต่อดอกนี้เล่นได้สบายๆนะครับแต่จุดเด่นที่หลายท่านพูดถึงกันมากนะครับในส่วนของการขับกลางแหลมนะครับตัวนี้นะครับซึ่งมันเป็นคลาส เอ บี นะครับจ่ายไฟแบบหม้อแปลง C core นะครับตัวนี้ให้น้ำเสียงที่ชัดเจนใส นะครับหวาน นะครับนี่คือนะครับเป็นการนะครับพูด ปากต่อปากในส่วนของที่สมาชิกเรา ใช้กัน นะครับนี่คือจุดเด่นๆนะครับเบสก็ได้นะครับผมกลางแหลมก็ได้สำหรับท่านนี้นะครับไม่ผิดหวังในส่วนของ น้ำเสียงในส่วนของความทนทานนะครับเรื่องอึดเรื่องทนนี่ยกให้เลยนะครับ NPE-C สองพันสอง นะครับ อ่ะนะครับผมนี่คือนะครับผมความรู้นะครับคร่าวๆนะครับการแนะนำ นะครับย้ำว่าเป็นการแนะนำแค่เบื้องต้นเท่านั้น นะครับเพื่อให้สมาชิกเราเป็นการประกอบการตัดสินใจในอีกครั้งหนึ่ง นะครับทีนี้นะครับก็จะพาดูนะครับรอบๆของตัวนี้นะครับถือว่าสภาพยังสวยนะครับผมเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอ นะครับนี่สภาพนี่สวยเลยนะครับสนิมนี่แทบไม่มี นะครับสนิมแทบไม่มีเลยนะครับมีสติกเกอร์จากจากโรงงานก็ยังเหลือให้เห็นนะครับ อ่านะครับโอเคครับอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับรุ่นนี้นะครับสวิตช์นะครับสายสัญญาณนะครับสวิตช์ก็มีโหมดทั่วๆไปนะครับผมสเตอริโอ parallel นะครับแล้วก็ bridge นะครับแล้วก็ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณลำโพงนะครับรุ่นนี้มีให้แค่แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ อย่างเดียวนะครับผมแจ็ค phone ไม่มีนะครับแล้วก็ในส่วนของแจ็คสายสัญญาณลำโพง นะครับตัวนี้นะครับมีให้ทั้งแบบ Speakon นะครับแล้วก็ดำแดงนะครับก็ถือว่าดำแดงนี่ออกแบบมาดีนะครับตัวนี้จะใส่สายไฟยากเอ้ยใส่สายไฟง่าย นะครับนี่นะบางรุ่นจะออกมาแบบติดกันแบบ แบบนี้นะครับเรียงสี่ตัว นะครับด้านข้างแบบนี้ นะครับจะ ความสะดวกจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้ถือว่าออกแบบมาดีเลยทีเดียวเนาะนะครับในส่วนตัวก็ถือว่าโอเค นะครับหนักหน่อยนะครับผมแต่คุ้มค่าแน่นอน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงแล้วก็ความทนทาน นะครับดีไซน์สวยนะครับน้ำหนักตัวนี้ก็น่าจะประมาณ น่าจะมี สามสิบกิโลได้นะครับสำหรับแท่นนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมพาชมไส้ในนะครับคร่าวๆแล้วกัน นะครับผมแกะแล้วเนาะนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าสักครู่เด้อนะครับขออภัยนะครับ อ่ นี่เลยนะครับไส้ในของตัวนี้นะครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับหม้อแปลงสี่คอ นะครับพัดลมระบายอากาศรุ่นใหญ่นะครับผมสองตัว นะครับ มาพร้อมกับทรานซิสเตอร์คุณภาพนะครับ capa มาตรฐานทั้งหมดแปดตัวนะครับบอร์ดปริ้นบอร์ดขนานครบระบบป้องกันครบครันนะครับสำหรับแท่นนี้นะครับใครที่เคยใช้อยู่นะครับคงรู้ถึงว่า นะครับประสิทธิภาพเป็นยังไง นะครับส่วนตัวผมถือว่าชอบเลยนะครับสำหรับ Power Amp อ่า NPE-C สองพันสอง นะครับ อ่ะนะครับผมทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับในส่วนของ volume นะครับผมว่าปกติดีไหมนะครับอ่ะนะครับเปิดเครื่องเลย โอเคนะครับ ไฟ Protect นะครับผมไฟ on นะครับผมทำงานปกติดีทั้งสอง channel นะครับผมพัดลมระบายอากาศนะครับอ่าหมุน นะครับผมทั้งสอง อ่าตัวนะครับผมปกติดีนะครับทีนี้นะครับลอง channel ที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ เสียงดีแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นมือใหม่ที่จะเล่นเครื่องเสียงนะครับแนะนำเลยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสิบแปดนิ้ว channel ละสองดอกนะครับผมกลางแหลม channel ละ สามถึงสี่ ดอกสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับเล่นได้นะครับ สัญญาณไฟซิงเกิลนะครับผม channel A นะครับผมขึ้นปกติดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับผม channel ที่หนึ่งนะครับผมนะครับเสียงจี้เสียงฮัมไม่มีนะครับเสียง volume นะครับไม่มีข้อแคลกนะครับใช้งานปกติดีนะครับขออนุญาตนะครับผมสลับสายสัญญาณไปที่ channel ที่สองนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมสลับสายสัญญาณนะครับผมมาที่ channel ที่สองเรียบร้อยนะครับทดสอบกันเลยครับ ทดสอบอยู่ในโหมดของสเตอริโอนะครับผมซ้ายขวาแยกทำงานอิสระนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมนะครับทดสอบเบื้องต้นให้กับสมาชิกเรานะครับได้ รับชมกันนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับในการซื้อในการขายนะครับเพราะว่านะครับ Power Amp ทุกตัวนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับเราต้องรีวิวให้ชมนะครับว่า Power Amp นะครับใช้งานปกติดีแน่นอนนะครับในส่วนของถ้าลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับผม Power Amp อาจจะนะครับใช้งานไม่ปกติก็เนื่องจากเกิดจากการขนส่งบ้างนะครับการ ตกกระแทกบ้างนะครับยังไงก็นะครับถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับผมก็ให้ ส่งนะครับรูปภาพนะครับผมมา ให้ผมดูก่อนได้นะครับหรือว่าลูกค้าอยากคืนสินค้านะครับทางเราก็นะครับยินดีนะครับเปลี่ยนตัวใหม่นะครับได้เลยนะครับ Power Amp เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับผมฝากไว้ให้กับนะครับสมาชิกเรานะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับราคาวันนี้นะครับผมขายในราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้รวมจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ นะครับพร้อมโอนนะครับเป็นแบบโอนนะครับส่วนปลายทางนะครับผมท่านนี้นะครับผมบวกเพิ่มค่าส่งไปสาม สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วแต่ระยะทาง นะครับถ้าอยู่ในเขตพื้นที่ห่างไกลหน่อยนะครับกรุงเทพนะครับช่วงนี้ นะครับแถวกรุงเทพแถวเชียงใหม่แถวภาคใต้นะครับค่าส่งนี้อัพขึ้นมากเลยนะครับเนื่องจากของสภาวะน้ำมันแพง นะครับก็ขึ้นขึ้นในหลายๆขนส่งนะครับผมก็แจ้งสมาชิกเราให้ทราบนะครับ อ่ะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมข้อมูลคร่าวๆของ Power Amp นะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับฝากสมาชิกทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ Power Amp สภาพดีสภาพสวยสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้านะครับจะเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้านะครับจากทางร้านคมออดิโอจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนสวัสดีครับ